นิทานเรื่อง นักแต่งเพลงแสนขี้เกียจ มีนักแต่งเพลงคนหนึ่ง ชื่อว่าพีโน่ เขาเป็นคนมีพรสวรรค์มาก เพลงที่เขาแต่งมักจะไพเราะ และเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน แต่พีโน่มีนิสัยขี้เกียจ ไม่ชอบทำงานเป็นเวลา และชอบผัดวันประกันพรุ่งเสมอ วันหนึ่ง กษัตริย์แห่งเมืองเมโลดี้ได้ประกาศจัดงานดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ และเชิญพีโน่มาแต่งเพลงพิเศษให้กับงานนี้ พีโน่ดีใจมากและรับปากทันที แต่เขากลับเอาแต่เล่น นอน และกินของว่าง จนเวลาผ่านไปหลายวัน เมื่อใกล้ถึงวันงาน พีโน่ยังไม่มีโน้ตเลยสักตัว เขาตกใจมาก รีบแต่งเพลงอย่างลวกๆ และส่งไปให้วงดนตรีซ้อม พอถึงวันงาน เพลงของพีโน่ออกมาแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง คนฟังพากันส่ายหน้า บางคนถึงกับเดินออกงานเพราะความผิดหวัง พีโน่รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง หลังจากวันนั้น เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตื่นแต่เช้าเพื่อมาฝึกซ้อม และเพลงของเขาก็ได้กลับมาไพเราะอีกครั้ง ข้อคิดของเรื่องนี้ พรสวรรค์ไม่อาจแทนที่ความขยันได้ หากไม่ลงมือทำ ความสามารถก็จะไร้ค่า